อืม
โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีพี่น้องบางป่ายเนาะเมื่อนี้เป็นเมนูแบบแซลมอนคือเกามากินแซลมอนพี่น้อง เราก็รองพื้นด้วย หอมหอมแดงเนาะหอมแขก นี่แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ เพื่อผิวมีกระเทียมดองด้วย นะ ไปพี่น้องอยากน้ำอยู่ป่ะ อืม ว้าว ท้องปลาแซลมอน ชิ้นโตๆ อืม อืมมะเขือเทศอันนี้อร่อย จากญี่ปุ่น ชิ้นใหญ่นะ ตอนแรกว่าจะไม่หั่นมันก็จะลำบากเกินไป นะครับ ชิ้นโตๆเลยครับ อืม อร่อยมาก มาขี้นกแก่ ชิ้นโตๆเลยครับ อร่อย ไป อืม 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 真的好吃。แค่สตรอเบอรี่เลยอะแต่มันคือมะเขือเทศ ทานง่าย กล่องหนึ่งแปดสิบเก้าบาทครับ ประมาณไม่รู้กี่กรัม หอมๆอะอร่อยมากอืมอืมอืมอร่อยมากคาชินหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ